ของหนูชาเย็นไซส์เล็กเพิ่มวิปครีมไม่เพิ่มไข่มุกนะคะ ขนม5 บาทเลยจ้า เลือกดูก่อนได้นะคะ แดง10 บาทนะคะ ไม่มีเลยเสียงโม่จริงเสียงเที่ยว
น้ำอย่างเดียวเรา บาทนะเจม แก้วเท่าไหร่ 10 บาท 10 บาทนะ
ไม่หิว
ลบ25
15 กรกฎาคม
15 กรกฎาคม
เดิม
วันไปทิพย์เลย
อันนี้กรกฎาคม35 บาทค่ะอันนี้ไซส์กลางนะคะ
เอาแก้ว
ขอบคุณครับ
แก้ว
สรุปแก้ว15กี่แก้ว
มาปรับว่าเสียงแหบไหม
หูไม่สบายเหรอ เสียงแตกหนุ่มหรือเปล่า กำลังจะเป็นหนุ่มมาดิ
กินได้เลย
ปรับเสียงเป็นอย่างนี้ไหม
ยังไม่เป็นเลยอะหูแทนคุณเป็นหนุ่มก่อนเขาแล้ว
ถ้าปากเป็นโควิดไหม
ไม่เคย เคยเป็นอยู่ตอนปิดเทอมอะ โกโก้ไหมคะ
ได้แล้ว ดูนะ
15 บาท
ชิ
พี่หญิงสักครู่นะ
แค่กี่บาท10 บาทฝาผสม
ผมขอแบบนี้นะแบบเขาไม่แข็งมันต้องเยอะมากเอาอันนี้เยอะ
อ่ะโอเค
ครับ
ขออันนี้เยอะๆนะ
อ่ะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ครับ
โค้กแช่เย็น2 แก้ว